ภาษาจีนกลางในไต้หวัน 很 มาก พร้อมกับ ห้าสิบ ประโยคตัวอย่างนะคะ 很 มาก 很很他很生气เขาโกรธมาก เขาโมโหมาก ความหมายเดียวกันนะคะ ถ้าเขา 很แปลว่ามาก 生气แปลว่าโกรธ หรือว่าโมโหก็ได้นะคะ他很生气他很生气他们很高兴พวกเขาดีใจมาก หรือว่ามีความสุขมากก็ได้นะคะ คำนี้คือแสดงออกถึงการดีใจหรือว่าการมีความสุข 他们พวกเขา很มาก高兴ดีใจมีความสุข他们很高兴他们很高兴他们很开心พวกหล่อนมีความสุขมาก ถ้าคำนี้ใช้ได้เฉพาะกับผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายให้ใช้คำก่อนหน้านี้他们很开心他们พวกหล่อนพวกเขา很มาก开心ดีใจมีความสุข他们很开心他们很开心他很失望เขาผิดหวังมาก他เขา很แปลว่ามาก失望แปลว่าผิดหวัง เขาผิดหวังมาก他很失望他很失望他很伤心เขาเสียใจมากถ้าเขา很มาก伤心แปลว่าเสียใจ 伤แปลว่าบาดแผลนะคะ 心แปลว่าหัวใจ伤心ก็คือเสียใจ มีบาดแผลที่หัวใจ他很伤心他很伤心他们很认真พวกเขาตั้งใจมาก他们พวกเขา很มาก认真แปลว่าตั้งใจนะคะ หรือว่าจริงจังก็ได้他们很认真他们很认真他很帅เขาหล่อมาก他เขา很แปลว่ามาก帅แปลว่าหล่อ帅帅哥ก็คือผู้ชายหล่อ他很帅他很漂亮หล่อนสวยมาก เขาสวยมาก 他คำนี้ใช้เฉพาะกับผู้หญิง很มาก漂亮สวยสวยงาม他很漂亮他很漂亮他很可爱หล่อนน่ารักมาก他หล่อนเขา很มาก可爱น่ารัก他很可爱他很可爱他很丑เขาขี้เหร่他เขา很มาก丑ขี้เหร่เขาขี้เหร่มาก他很丑他很丑。
尺很长ไม้บรรทัดยาวมาก尺คือไม้บรรทัด很แปลว่ามาก长ก็คือยาว尺很长尺很长铅笔很短ดินสอสั้นมาก铅笔ดินสอ很มาก短สั้น ดินสอสั้นมาก铅笔很短铅笔很短书很厚หนังสือหนามาก书หนังสือ很แปลว่ามาก厚แปลว่าหนา书很厚书很厚纸很薄กระดาษบางมาก纸กระดาษ很มาก薄แปลว่าบางหรือว่าปูก็ได้นะคะออกเสียงเป็นปูก็ได้แปลว่าบางเหมือนกัน纸很薄纸很薄水池很浅สระว่ายน้ำตื้นมาก水池แปลว่าสระว่ายน้ำ很แปลว่ามาก浅แปลว่าตื้น水池很浅水池很浅河水很深แม่น้ำลึกมาก河水แปลว่าแม่น้ำ很แปลว่ามาก深ก็คือลึก河水很深河水很深路很宽ถนนกว้างมากลู่แปลว่าถนน很แปลว่ามาก宽แปลว่ากว้างลู่很宽路很宽很窄的小巷ซอยแคบมาก很แปลว่ามากจ่ายแปลว่าแคบเตะเป็นคำขยายคำว่าแคบเสี่ยวเซี่ยงก็คือซอย很窄的小巷很窄的小巷哥哥很轻พี่ชายเบามาก哥哥พี่ชาย很มาก轻คือเบา哥哥很轻哥哥很轻我很重ฉันหนักมาก我ฉัน很มาก重หนักฉันหนักมาก我很重我很重姐姐很高พี่สาวสูงมาก姐姐พี่สาว很มากเกาแปลว่าสูง姐姐很高姐姐很高弟弟很矮น้องชายเตี้ยมาก弟弟คือน้องชาย很แปลว่ามาก矮เตี้ยน้องชายเตี้ยมาก弟弟很矮弟弟很矮蛋糕很甜เค้กหวานมาก蛋糕เค้ก很มาก甜หวาน蛋糕很甜蛋糕很甜。
橘子很酸ส้มเปรี้ยวมาก橘子คือส้ม很มาก酸เปรี้ยว橘子很酸橘子很酸药很苦ยาขมมาก药ยา很มาก苦แปลว่าขมนะคะ药很苦药很苦泰国菜很辣อาหารไทยเผ็ดมากไทโกคือเมืองไทยประเทศไทย ใช่แปลว่าอาหาร很มากล่าคือเผ็ดไทโกใช่很辣ไทโกใช่很辣บางคนก็จะเรียกเป็นไทโกเลี่ยวหลี่แต่มันจะเป็นทางการนิดนึงนะคะถ้าเกิดเป็นประโยคคำพูด ก็จะใช้ไทโกใช่ก็ได้แล้วนะคะ这道菜很咸อาหารจานนี้เค็มมากเจอคืออันนี้ตรงนี้ ก็ได้เจอเต้าไช่คืออาหารจานนี้เหินมากเสียนเค็มเค็มมากเหินเสียนเจอเต้าไช่เหินเสียน เจอเต้าไช่เหินเสียน เจอหวานทั้งเหินตั้นซุปถ้วยนี้จืดมากเจอคืออันนี้ตรงนี้ที่บอกไปแล้วนะคะหวานก็คือถ้วยทังแปลว่าน้ำซุปเหินมากตั้นก็คือจืดเหินตั้นจืดมาก เจ้อหวานทังเหินตั้นเจ้อหวานทังเหินตั้น我很累ฉันเหนื่อยมาก我ฉัน很มาก累เหนื่อยฉันเหนื่อยมาก我很累我很累他很认真เขาตั้งใจมาก他เขา很มาก认真แปลว่าตั้งใจหรือว่าจริงจังนะคะ他很认真他很认真他很瘦เขาผอมมากหล่อนผอมมาก他เขาผู้หญิงนะคะ很มาก瘦คือผอม他很瘦他很瘦我妈妈很胖แม่ของฉันอ้วนมาก我ฉัน妈妈คือแม่แม่ของฉัน我妈妈หรือว่าจะเป็น我的妈妈ก็ได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นประโยคคำพูดเนี่ยจะใช้คำว่า我妈妈แค่นั้นเอง很มากพังอ้วนแม่ของฉันอ้วนมาก我妈妈很胖我妈妈很胖我皮肤很黑ฉันผิวดำมาก我ฉัน皮肤แปลว่าผิวหนังผิวนะคะ很มาก黑คือดำฉันผิวดำมาก我皮肤很黑我皮肤很黑我弟弟皮肤很白น้องชายฉันผิวขาวมาก我弟弟คือน้องชายของฉัน皮肤ผิว很มาก白ขาว很白คือขาวมาก我弟弟皮肤很白我弟弟皮肤很白。
很多มากมากมาย很多很多很难ยากมาก很มาก难คือยาก很难ยากมาก很难国语很难ภาษาจีนไต้หวันยากมาก国语เป็นภาษาจีนประจำชาติไต้หวันนะคะ很แปลว่ามาก难คือยากยากมาก很难国语很难国语很难泰语很简单ภาษาไทยง่ายมาก泰语แปลว่าภาษาไทยนะคะ很มาก简单ง่าย很简单ง่ายมาก泰语很简单泰语很简单他工作很辛苦เขาทำงานหนักมาก他เขา工作คือทำงาน很มาก辛苦คือลำบากหนักนะคะ他工作很辛苦他工作很辛苦农夫很辛苦ชาวนาลำบากมาก农夫แปลว่าได้ทั้งชาวนาหรือว่าชาวไร่นะคะใช้คำว่า农夫เหมือนกัน很มาก辛苦คือลำบาก农夫很辛苦农夫很辛苦你很烦เธอน่ารำคาญมาก你คือเธอคุณ很มากฝันคือน่ารำคาญ你很烦你很烦我很忙ฉันยุ่งมาก我ฉัน很มาก忙คือยุ่ง我很忙我很忙我工作很忙ฉันงานยุ่งมากงานฉันยุ่งมากใช้คำเดียวกันนะคะ我ฉัน工作งาน很มาก忙คือยุ่ง我工作很忙我工作很忙老师很忙อาจารย์ยุ่งมาก老师แปลว่าครูอาจารย์很มาก忙คือยุ่ง老师很忙老师很忙这房子很大บ้านหลังนี้ใหญ่มาก这คืออันนี้หลังนี้ตรงนี้ใช้คำเดียวกันนะคะ这这แปลว่านี้房子คือบ้าน很มาก大คือใหญ่ใหญ่มาก很大这房子很大这房子很大这台车很酷รถคันนี้เท่มาก这คือนี้อันนี้这台คือคันนี้车这台车รถคันนี้很มาก酷แปลว่าเท่这台车很酷这台车很酷他朋友很帅เพื่อนเขาหล่อมาก他เขา朋友เพื่อน很มาก帅หล่อ他朋友很帅เพื่อนเขาหล่อมาก他朋友很帅หรือว่าเราจะใช้คำว่า他的朋友很帅ก็ได้นะคะเตเราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะในสถานการณ์แบบนี้เนาะ 我儿子很聪明ลูกชายของฉันฉลาดมาก我ฉัน儿子คือลูกชาย我儿子ลูกชายของฉัน很มาก聪明แปลว่าฉลาดนะคะ我儿子很聪明我儿子很聪明我孩子很乖ลูกของฉันเป็นเด็กดี我ฉัน孩子คือลูก很แปลว่ามาก乖แปลว่าเด็กดีหรือว่าเชื่อฟังคำสั่งสอนอะไรแบบนี้นะคะคือ很乖我孩子很乖我孩子很乖。